สวัสดีครับ คุณลุง คุณป้า คุณพี่ทุกท่าน ยินดีมากที่ได้พบกันอีกครั้ง ผมหมอธนา แพทย์ที่มีประสบการณ์ดูแลสุขภาพมากกว่า สามสิบ ปี และนี่คือช่องหมอธนาดูแลสุขภาพ วันนี้ผมจะพูดถึงเรื่องที่ฟังแล้วอาจขนลุก คือ เจ็ด เครื่องดื่มที่ทำลายไตเร็วที่สุดควรหลีกเลี่ยงทันที น่ากลัวมาก แต่ไม่ต้องตกใจนะครับ ผมไม่ได้มาขู่ ผมแค่อยากเล่าความจริงแบบเข้าใจง่าย สิ่งที่น่าห่วงคือ เครื่องดื่มเหล่านี้ใกล้ตัวเรามาก หลายคนดื่มทุกวันโดยไม่รู้ตัว ผมเคยมีเพื่อนสนิทคนหนึ่ง ใช้ชีวิตค่อนข้างสุขภาพดี แต่เพราะดื่มน้ำผิดวิธี ไตจึงเริ่มเสื่อมโดยไม่รู้ตัว เพราะฉะนั้นคลิปนี้สำคัญมาก ถ้าดูจนจบทุกท่านจะรู้ว่าควรแก้ตรงไหน ก่อนที่ไตจะเสียหายหนักเกินไป ไตเป็นอวัยวะที่เงียบ แต่สำคัญมาก ทุกวันไตทำหน้าที่กรองเลือด ขับสารพิษ ควบคุมน้ำ เกลือ และความดันโลหิต เมื่อไตแข็งแรงเราแทบไม่รู้สึกอะไร แต่เมื่อไตเริ่มเสื่อม ผลกระทบจะลามไปถึงหัวใจ สมอง กระดูก และสุขภาพทั้งร่างกาย สิ่งที่อันตรายคือไตเสื่อมไม่ค่อยเจ็บทันที แค่เหนื่อยง่าย ปัสสาวะกลางคืนบ่อย ค่าบวมเล็กน้อย หลายคนคิดว่าเป็นเรื่องอายุ ทั้งที่สาเหตุจริงมาจากพฤติกรรมดื่มน้ำผิดสะสมมานาน แม้แต่ตัวผมเองในอดีต ก็เคยทำงานหนัก ดื่มกาแฟเข้มแทนน้ำเปล่า จนผลตรวจทำให้ผมตกใจ ตั้งแต่นั้นผมจึงเข้าใจว่าไตไม่ชอบความชะล่าใจ และผมไม่อยากให้ทุกท่านทำผิดแบบเดียวกัน ก่อนจะเริ่มไล่ดูเครื่องดื่มแต่ละชนิด ผมอยากอธิบายให้คุณลุงคุณป้าเข้าใจก่อน รายชื่อ เจ็ด เครื่องดื่มที่ทำลายไตเร็วที่สุดนี้ ไม่ได้หมายความว่าดื่มครั้งเดียวแล้วไตพังทันที ปัญหาที่แท้จริงคือการดื่มบ่อย ดื่มทุกวัน และดื่มต่อเนื่องเป็นเวลานานโดยไม่รู้ว่าไตกำลังทำงานหนัก ผมเรียงลำดับจากสิ่งที่หลายคนมองข้ามไปจนถึงสิ่งที่อันตรายที่สุด บางอย่างฟังชื่อแล้วอาจคุ้นเคย และคิดว่าไม่น่ามีปัญหา เพราะฉะนั้นขอให้ฟังจนจบจะได้รู้ว่าควรหลีกเลี่ยง ลด หรือเปลี่ยนเป็นทางเลือกที่ปลอดภัยกว่า อันดับ เจ็ด คือน้ำผลไม้บรรจุกล่อง หลายท่านได้ยินแล้วอาจคิดว่าน้ำผลไม้มีวิตามินน่าจะดีต่อสุขภาพ ผมเองในอดีตก็เคยคิดแบบนั้น แต่เมื่อดูฉลากอย่างละเอียด ความจริงคือ น้ำผลไม้บรรจุกล่องส่วนใหญ่ประกอบด้วยน้ำตาล สี และกลิ่นปรุงแต่ง ปริมาณผลไม้จริงมีน้อยมาก กล่องขนาดประมาณ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร อาจมีน้ำตาลถึง สามสิบ กรัม ใกล้เคียงกับน้ำอัดลม เมื่อน้ำตาลเข้าสู่ร่างกาย ระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้น ไตต้องทำงานหนักในการกรองของเสีย ระยะยาวจะทำให้หลอดเลือดเล็กในไตเสียหาย ผมเคยดูแลผู้ป่วยอายุ ห้าสิบแปด ปี ที่ดื่มน้ำผลไม้บรรจุกล่องทุกวันเพราะเชื่อว่าดีต่อหัวใจ หลายปีต่อมาพบว่าการทำงานของไตลดลงโดยไม่รู้ตัว อย่างไรก็ตาม ไม่ใช่น้ำผลไม้ บรรจุกล่องทุกชนิดจะอันตราย ถ้าระบุชัดว่าเป็นน้ำผลไม้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่เติมน้ำตาล ไม่ใส่วัตถุกันเสีย และตรวจส่วนผสมให้ดี ก็ยังสามารถดื่มได้ในปริมาณเหมาะสม การอ่านฉลากคือวิธีปกป้องไตที่ง่ายและได้ผลที่สุด อันดับ หก คือน้ำอัดลม เครื่องดื่มที่หลายคนคุ้นเคย แต่ผลเสียต่อไตนั้นรุนแรงกว่าที่คิด ในน้ำอัดลมมีฟอสฟอรัสชนิดดูดซึมเร็ว ซึ่งร่างกายดูดซึมได้ถึงประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฟอสฟอรัสนี้รบกวนสมดุลแคลเซียม ทำให้เกิดนิ่วในไตและการแข็งตัวของหลอดเลือดในระยะยาวที่สำคัญ น้ำอัดลมหนึ่งกระป๋องประมาณ สามร้อยสามสิบ มิลลิลิตร มีน้ำตาลราว สามสิบเก้า กรัม หรือเกือบ สิบ ช้อนชา ไตต้องทำงานหนักทุกวันเพื่อจัดการน้ำตาลเหล่านี้ มีงานวิจัยพบว่าผู้ที่ดื่มน้ำอัดลมวันละสองกระป๋องขึ้นไปเนี่ย มีความเสี่ยงไตเสื่อมสูงขึ้นเป็นสองเท่า ผมเคยดูแลผู้ป่วยชายอายุเกิน ห้าสิบ ปี ไม่ดื่มเหล้าแต่ดื่มน้ำอัดลมวันละหลายกระป๋อง สุดท้ายพบทั้งนิ่วและการทำงานของไตลดลง ยกเว้นดื่มนานๆครั้งในโอกาสพิเศษ ผมแนะนำให้หลีกเลี่ยง เพราะไตไม่ชอบทั้งแก๊สและน้ำตาล อันดับ ห้า คือเครื่องดื่มชูกำลัง ซึ่งเป็นที่นิยมในกลุ่มคนทำงานหนัก เช่น คนขับรถ ยาม หรือผู้ทำงานกลางคืน จุดอันตรายคือปริมาณคาเฟอีนที่สูงมาก คาเฟอีนทำให้หัวใจเต้นเร็ว ความดันสูง และทำให้ร่างกายขาดน้ำ ในขณะที่ไตต้องการน้ำเพื่อกรองของเสีย ผมเคยเจอผู้ป่วยที่ดื่มเครื่องดื่มชูกำลังแทนน้ำเปล่าทั้งวัน จนปัสสาวะน้อย สีเข้ม และความดันสูง ควรจำไว้ว่าความสดชื่นจากเครื่องดื่มชูกำลังเป็นเพียงชั่วคราว แต่ภาระจะตกอยู่ที่ไตในระยะยาว ยกเว้นจำเป็นจริง และดื่มในปริมาณน้อย ทางเลือกที่ดีกว่าคือ น้ำเปล่า ชาเขียวไม่หวาน หรือกาแฟดำอ่อนๆ ซึ่งช่วยให้ตื่นตัวโดยไม่ทำร้ายไต อันดับที่ สี่ คือไดเอทโซดา หรือเครื่องดื่มไม่มีน้ำตาล หลายท่านฟังแล้วอาจโล่งใจ คิดว่าปลอดภัยแน่นอน แต่ความจริงไม่ได้เป็นเช่นนั้น ไดเอโซดาใช้น้ำตาลเทียม เช่น แอสปาร์แตม หรือซูคราโลส สารเหล่านี้รบกวนจุลินทรีย์ในลำไส้ ทำให้ร่างกายตอบสนองต่ออินซูลินผิดปกติ ส่งผลให้ไตต้องทำงานหนักขึ้นในระยะยาว มีงานวิจัยติดตามนาน สิบเอ็ด ปีพบว่าผู้ที่ดื่มไดเอโซดาเป็นประจำ มีการทำงานของไตลดลงประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ผมเคยดูแลผู้ป่วยหญิงอายุ ห้าสิบ กว่าปี เลิกน้ำอัดลมแล้วหันมาดื่มได เอโซดาทุกวันน้ำหนักไม่เพิ่ม แต่ผลตรวจไตแย่ลงโดยไม่รู้ตัว ผมไม่ได้บอกว่าห้ามเด็ดขาด แต่ถ้าดื่มทุกวันโดยคิดว่าปลอดภัย นั่นคือความเสี่ยงต่อไตครับ อันดับที่สามคือชานมและกาแฟหวาน เครื่องดื่มยอดนิยมของทุกวัย ชานมหรือกาแฟเย็นหนึ่งแก้วอาจมีน้ำตาลถึง ห้าสิบถึงหกสิบ กรัมมากกว่าน้ำอัดลมหนึ่งกระป๋องเสียอีก น้ำตาลสูงแบบนี้เพิ่มความเสี่ยงโรคเบาหวาน ซึ่งเป็นสาเหตุหลักของโรคไต ผมจำได้ว่ามีผู้ป่วยชายคนหนึ่งเล่าว่าดื่มกาแฟเย็นทุกเช้าเพื่อให้ตื่น คิดว่าเป็นแค่กาแฟ แต่ความจริงคือนมข้นและน้ำตาลต่างหากที่ทำร้ายร่างกาย สุดท้ายตรวจพบโปรตีนในปัสสาวะ ผมไม่ได้ห้ามชานมหรือกาแฟ แต่แนะนำให้ลดความหวาน ลดความถี่ หรือเปลี่ยนเป็นกาแฟดำไม่ใส่น้ำตาล จะช่วยถนอมไตได้มากขึ้น อันดับที่สองคือเหล้าและเบียร์ และมาถึงช่วงนี้หลายท่านมักเริ่มรู้สึกสะกิดใจ ไม่ใช่เพราะไม่รู้ว่าเหล้าเบียร์เป็นโทษ แต่เพราะมันอยู่ใกล้ตัวในชีวิตประจำวัน เหล้าและเบียร์ทำให้ร่างกายสูญเสียน้ำอย่างรวดเร็ว ในขณะที่ไตจำเป็นต้องใช้น้ำอย่างเพียงพอ เพื่อกรองของเสีย ควบคุมเกลือแร่ และรักษาสมดุลของความดันโลหิต เมื่อดื่มเป็นประจำ ไตต้องทำงานหนักในภาวะขาดน้ำเรื้อรัง ส่งผลให้โครงสร้างกรองของไตเสียหาย และฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับความดันผิดปกติ งานวิจัยหลายชิ้นพบว่าผู้ที่ดื่มแอลกอฮอล์ในปริมาณมากเป็นประจำ มีความเสี่ยงไตเสื่อมสูงกว่าคนที่ไม่ดื่มประมาณ ห้า เท่า ผมเคยดูแลผู้ป่วยชายอายุเกิน หกสิบ ปี ทำธุรกิจต้องเลี้ยงลูกค้าบ่อย ดื่มเบียร์แทบทุกวัน หลายปีไม่เคยรู้สึกผิดปกติ จนวันหนึ่งมีอาการขาบวม ปัสสาวะน้อย และต้องเข้าโรงพยาบาล สุดท้ายต้องฟอกไตสัปดาห์ละหลายครั้ง ตอนนั่งมองเครื่องฟอกเลือด เขาพูดเบาๆว่า ถ้ารู้แบบนี้คงลดตั้งแต่เมื่อก่อน ผมไม่ได้บอกให้ทุกคนเลิกดื่มทันที ยกเว้นผู้ที่มีโรคตับหรือโรคไตอยู่แล้ว แต่ขอให้จำไว้ว่า ดื่มน้อยลง วันนี้คือช่วยยืดอายุการทำงานของไตในวันข้างหน้า อันดับ ที่หนึ่ง ฟังดูแปลกและทำให้หลายคนตกใจ นั่นคือโยเกิร์ตไขมันต่ำที่มีน้ำตาล หลายท่านเข้าใจมาตลอดว่าโยเกิร์ตเป็นอาหารเพื่อสุขภาพและช่วยระบบลำไส้ แต่ความเสี่ยงซ่อนอยู่ที่คำว่าใส่น้ำตาล โยเกิร์ตไขมันต่ำมักสูญเสียรสชาติธรรมชาติ ผู้ผลิตจึงเติมน้ำตาลเพื่อให้กินง่าย ปริมาณน้ำตาลแฝงในโยเกิร์ตหนึ่งถ้วย อาจเทียบเท่าหรือมากกว่าน้ำอัดลมขนาดเล็ก เมื่อกินเป็นประจำทุกวันโดยคิดว่าดีต่อสุขภาพ น้ำตาลจะค่อยๆเพิ่มระดับน้ำตาลในเลือด ส่งผลให้ไตต้องทำงานหนักขึ้นในการกรองและควบคุมสมดุล ผมเคยเจอผู้ป่วยหญิงวัยกลางคนดูแลอาหารดีมาก ทุกคืนกินโยเกิร์ตไขมันต่ำแบบมีน้ำตาลมาหลายปี น้ำหนักไม่เพิ่ม ลำไส้ปกติ แต่ตรวจพบระดับน้ำตาลสูงและไตเริ่มเสื่อมเล็กน้อย ผมยังแนะนำให้กินโยเกิร์ตได้ ยกเว้นชนิดที่เติมน้ำตาล ทางเลือกที่ปลอดภัยที่สุดคือโยเกิร์ตธรรมชาติไม่ใส่น้ำตาล ซึ่งดีต่อจุลินทรีย์ในลำไส้ และไม่ทำร้ายไตอย่างเงียบๆในระยะยาว ไตสามารถฟื้นฟูได้หรือไม่ นี่คือคำถามที่ผมได้ยินจากคุณลุงคุณป้าคุณพี่ หลายคนด้วยสายตาที่ทั้งกังวลและยังมีความหวัง คำตอบคือสามารถฟื้นฟูได้ หากยังไม่สายเกินไป ไตมีความสามารถในการฟื้นตัวบางส่วน หากความเสียหายอยู่ในระยะเริ่มต้นถึงปานกลาง โดยเฉพาะเมื่อเราเปลี่ยนพฤติกรรมการกินและการใช้ชีวิตให้ถูกต้อง ผมเคยดูแลผู้ป่วยชายอายุประมาณ ห้าสิบห้า ปี ตรวจพบไตเสื่อมระยะต้นจากการดื่มน้ำอัดลมและเบียร์ต่อเนื่องหลายปี ตอนรู้ผลตรวจเขานอนไม่หลับและเครียดมาก ผมแนะนำให้หยุดเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลทั้งหมดดื่มน้ำเปล่าให้เพียงพอ ควบคุมความดันและระดับน้ำตาลในเลือด หลังจาก สามถึงหก เดือน ค่าการทำงานของไตดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด โดยไม่ต้องเพิ่มยารักษาเฉพาะทาง สิ่งสำคัญคืออย่ารอจนมีอาการบวม เหนื่อยง่าย หรือถึงขั้นต้องฟอกไตแล้วค่อยเปลี่ยนแปลง ผมมักบอกผู้ป่วยว่าไตเป็นเหมือนคนทำงานเงียบๆ หากเราให้เขาพักทันเวลา เขาก็จะพยายามดูแลร่างกายเราให้ดีที่สุด ยกเว้นกรณีไตวายระยะสุดท้าย นอกนั้นยังมีโอกาสเสมอ หากเริ่มตั้งแต่วันนี้ แล้วควรดื่มอะไร แทนเครื่องดื่มที่ทำลายไต ซึ่งหลายท่านคุ้นเคยมานาน คำตอบแรกและสำคัญที่สุด คือน้ำเปล่า ฟังดูธรรมดาแต่ได้ผลดีที่สุด ควรจิบน้ำตลอดทั้งวัน เพื่อช่วยให้ไตกรองของเสียอย่างไม่หนักเกินไป ตัวเลือกถัดมาคือชาเขียวไม่ใส่น้ำตาล มีสารต้านอนุมูลอิสระ และไม่เพิ่มระดับน้ำตาลในเลือด แต่ควรดื่มในปริมาณพอเหมาะและไม่ดึกเกินไป กาแฟดำไม่ใส่น้ำตาลหรือครีม ก็สามารถดื่มได้ในปริมาณจำกัดสำหรับผู้ที่ไม่มีปัญหาโรคหัวใจ นอกจากนี้อาจเลือกโซดาไม่มีน้ำตาลหรือคอมบูชาน้ำตาลต่ำเพื่อเปลี่ยนรสชาติเป็นครั้งคราว ผมมักพูดกับคนไข้แบบขำๆว่า ไม่จำเป็นต้องใช้ชีวิตอย่างทรมาน แค่ใช้ชีวิตให้ฉลาดขึ้น การเปลี่ยนเครื่องดื่มไม่ใช่การลงโทษตัวเอง แต่คือการช่วยให้ไตทำงานเบาลงทุกวัน และผลดีนั้นจะกลับมาหาเราในระยะยาว พี่น้อง คุณลุง คุณป้าครับ ฟังมาถึงตรงนี้ หลายท่านอาจถอนหายใจ และบอกว่าดื่มแบบนี้มานาน จะให้เลิกทันที คงยากมาก ผมเข้าใจดีเพราะสมัยหนุ่มๆที่ผมเข้าเวรโรงพยาบาลก็เคยพึ่งกาแฟหวานกับน้ำอัดลมเหมือนกัน จากประสบการณ์แพทย์กว่า สามสิบ ปี ผมขอสรุป ห้า ขั้นตอนเลิกเครื่องดื่มทำลายไตแบบทำได้จริง ขั้นแรกคือลดทีละน้อย อย่าหยุดทันทีวันนี้ ดื่มสองแก้ว พรุ่งนี้ลดเหลือแก้วครึ่ง เพราะไตไม่ชอบความเปลี่ยนแปลงรวดเร็ว ขั้นที่สองคือ หาของทดแทนอย่างฉลาด ไม่ใช่เลิกแล้วไม่ดื่มอะไรเลย แต่เปลี่ยนเป็นน้ำเปล่า เย็นชา เขียวอ่อน หรือกาแฟดำ ไม่ใส่น้ำตาลเพื่อให้สมองปรับตัวได้ ขั้นที่สามเตรียมใจรับอาการช่วงเลิก เช่น อ่อนเพลียปวดหัวง่วงนอน ซึ่งเป็นเรื่องปกติ และจะดีขึ้นภายในไม่กี่วัน ขั้นที่สี่มีเพื่อนร่วมทางชวนคนในครอบครัวทำไปด้วยกัน จะช่วยให้ไม่ท้อ ขั้นที่ห้าจดบันทึกทุกวันว่าดื่มอะไรบ้างแค่สั้นๆ แต่ช่วยให้รู้ตัวมากขึ้น ผมขอเสริมความเห็นส่วนตัวว่า กรณีผู้ที่น้ำตาลในเลือดต่ำหรือทำงานกลางแดดหนักควรปรับลดแบบยืดหยุ่นไม่เคร่งเกินไป และอยากย้ำว่าการเลิกเครื่องดื่มทำลายไต ไม่ใช่เพื่อทรมานตัวเอง แต่เพื่อให้ไม่กี่เดือนข้างหน้าร่างกายเบาสบาย หลับดี และผลตรวจไตดีขึ้นจริง เมื่อเลิกเครื่องดื่มทำลายไตได้แล้ว ขั้นต่อไปคือการดูแลไตแบบองค์รวมในชีวิตประจำวันซึ่งสำคัญมาก ข้อแรกคือการกินไม่จำเป็นต้องอดหรือเคร่งเกินไป แค่ลดเค็มลดหวานเพิ่มผักปลาและโปรตีนในปริมาณพอดี ข้อสองคือการออกกำลังกายไม่ต้องหนักเพียงเดินเร็ววันละ สามสิบ นาทีการไหลเวียนเลือดไปที่ไตจะดีขึ้นชัดเจน ข้อสามคือ ควบคุมความดันโลหิตและน้ำตาลในเลือด เพราะเป็นศัตรูตัวร้ายของไตที่หลายคนมองข้าม ผมเคยเจอคุณลุงอายุ หกสิบสอง ปี คิดว่าความดันสูงนิดหน่อยไม่เป็นไร สุดท้ายต้องล้างไต ข้อสี่คือเลือกอาหารให้ถูก ควรหลีกเลี่ยง อาหารแปรรูปบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป และเครื่องปรุงรสเค็มจัด หันมาทำอาหารสด กินเองที่บ้าน ความเห็นส่วนตัวของผมคืออย่าเชื่อ ยาบำรุงไตที่บอกต่อกันปากต่อปากโดยไม่รู้ที่มาเพราะหลายเคสไตพังจากการกินมั่วๆ สุดท้ายอยากให้พี่น้องคุณลุงคุณป้าจำไว้ว่า การดูแลไตไม่ใช่เรื่องวันเดียว แต่คือพฤติกรรมเล็กๆที่ทำสม่ำเสมอ และไตจะค่อยๆตอบแทนเราอย่างเงียบๆ พี่น้องคุณลุงคุณป้าครับ ไตเป็นอวัยวะที่เงียบมาก พอเริ่มปวดหรือแสดงอาการชัดเจนก็มักสายไปแล้ว ดังนั้นการสังเกตสัญญาณเตือนตั้งแต่เนิ่นๆจึงสำคัญมาก สัญญาณแรกคืออาการบวม โดยเฉพาะบวมที่เท้า ข้อเท้า หรือเปลือกตาตอนเช้า หลายคนเข้าใจผิดว่าเป็นเรื่องอายุหรือพักผ่อนน้อย สัญญาณที่สองคือการปัสสาวะผิดปกติ เช่น ปัสสาวะน้อยลง ปัสสาวะกลางคืนบ่อย สีเข้ม หรือมีฟองเยอะและฟองอยู่นาน ลองนึกดูว่าทุกท่านเคยสังเกตไหม สัญญาณที่สามคืออ่อนเพลีย เรื้อรัง ทำงานนิดหน่อยก็เหนื่อย เพราะเมื่อไตเริ่มเสื่อมของเสียจะคั่งในเลือดทำให้ร่างกายล้า สัญญาณที่สี่คือปวดหลังบริเวณเอว ปวดตื้อสองข้างไม่เกี่ยวกับการขยับตัว แต่หลายคนกลับคิดว่าเป็นปวดหลังธรรมดา ผมเคยเจอคุณป้าอายุ ห้าสิบห้า ปีคิดว่าเหนื่อยเพราะอายุมากจนปล่อยไว้ สุดท้ายตรวจพบว่าไตเสื่อมระยะที่สาม ความเห็นส่วนตัวของผมคือยกเว้นกรณีเพิ่งออกกำลังกายหนักหรืออดนอนชั่วคราว หากอาการเหล่านี้เป็นต่อเนื่องเกินสองสัปดาห์ควรไปตรวจทันที อยากให้พี่น้องคุณลุงคุณป้าลองถามตัวเองว่ากำลังมองข้ามสัญญาณของไตอยู่หรือไม่ และจะเริ่มดูแลตัวเองเมื่อไหร่ ก่อนจบผมอยากพูดจากใจในฐานะแพทย์ที่ทำงานมากว่า สามสิบ ปีสุขภาพสำคัญกว่าเงินเสมอ เพราะเมื่อสุขภาพพังเงินก็หายไปเร็วมาก ผมได้ยินคนไข้หลายคนพูดว่าไม่น่าเลย รู้อย่างนี้ เลิกน้ำหวานตั้งนานแล้ว เลิกดื่มตั้งนานแล้ว แต่วันนี้พี่น้องคุณลุงคุณป้ายังโชคดี เพราะการได้ฟังคลิปนี้คือโอกาสเริ่มต้นใหม่ ผมอยากให้เริ่มตั้งแต่วันนี้ด้วยก้าวเล็กๆ เช่น เลือกน้ำเปล่าแทน น้ำหวานลดเหลา ลงหนึ่งแก้วในวงสังสรรค์ หรือไปตรวจไตปีละครั้ง ผมขอถามคำถามหนึ่งให้ทุกท่าน คอมเมนต์ใต้คลิปเครื่องดื่มใน เจ็ด อย่างวันนี้ ข้อไหนเลิกยากที่สุดสำหรับคุณ แชร์ออกมาเพื่อให้เราช่วยกันให้กำลังใจ หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์แชร์ให้คนที่คุณรัก และกดติดตามช่องหมอธนาดูแลสุขภาพ เพื่อให้ผมได้ดูแลสุขภาพของพี่น้องคุณลุงคุณป้าไปด้วยกันในระยะยาว